โรงเรียนภาษาต่างประเทศ จิ่วเจียงว่ายกัวอยู่เฉเชี่ยว มณฑลเจียงซี ประเทศจีน ทางเหนือของภูเขาหลู่ซาน ตั้งอยู่ข้างแม่น้ำฉางเจียง ขนาบข้างด้วยทะเลสาบโผหยาง รางวัลโรงเรียนต้นแบบภาษาต่างประเทศในประเทศจีน โรงเรียนมาตรฐานนานาชาติ รางวัลภาษาและวัฒนธรรมดีเด่นระดับชาติ รางวัลเหรียญทองการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาระดับนานาชาติ รางวัลโรงเรียนสีเขียว รางวัลโรงเรียนส่งเสริมวัฒนธรรม ปัจจุบัน โรงเรียนภาษาต่างประเทศ จิ่วเจียงว่ายกัวอยู่เฉเชี่ยว ขยายภาคส่วนเป็น 2 วิทยาเขต บนพื้นที่กว่า 50 ไร่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โดยมีการจัดตั้งการเรียนการสอนทั้งในหลักสูตรมัธยมต้น และในหลักสูตรมัธยมปลาย มีนักเรียนรวมกันกว่า 6,000 คน 92 ห้อง อีกทั้งยังมีการจัดตั้งหลักสูตรพิเศษ เพื่อรองรับนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะ ด้วยคณาจารย์กว่า 300 ท่าน และอาจารย์เฉพาะกว่า 30 ท่าน ทำให้การดูแลนักเรียนเป็นไปได้อย่างทั่วถึง มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญสำหรับทุกแขนงวิชา เพื่อส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ มีห้องเรียนสำหรับแขนงวิชาต่างๆ เช่น ห้องมัลติมีเดีย ห้องดนตรี ห้องสมุด สนามกีฬา ห้องศิลปะ และห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ หอพักนักเรียนสะอาด ปลอดภัย สามารถรองรับนักเรียนได้กว่า 1,000 คน มีการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง โรงอาหารสามารถรองรับนักเรียนได้ทั้งหมดโดยพร้อมกัน ในหลักสูตรมัธยมต้น โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเป็นอันดับหนึ่งถึง 10 ปีซ้อนในจิ่วเจียง และเป็นโรงเรียนที่มีผลการเอนทรานซ์ของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยแนวหน้าของประเทศ และมหาวิทยาลัยชั้นนำของต่างประเทศ ทุกๆ ปี โรงเรียนจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กีฬาโรงเรียน เทศกาลศิลปะ การแข่งขันทักษะการอ่าน งานวันวิทยาศาสตร์ และมีชมรมให้นักเรียนเลือกตามความสนใจกว่า 14 ชมรม โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงเรียนในระดับนานาชาติ เช่น Carlo High School จากประเทศออสเตรเลีย เซนต์จอห์นจากสหรัฐอเมริกา เทมาเซกจากประเทศสิงคโปร์ และอื่นๆ กว่า 20 แห่งจากทั่วทุกมุมโลก อีกทั้งยังมีการจัดจ้างคณาจารย์จากต่างประเทศมาพัฒนาทักษะทางภาษาของนักเรียนอยู่เสมอ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีการจัดจ้างคณาจารย์แล้วกว่า 40 ท่าน เพื่อจัดตั้งห้องเรียนพิเศษสำหรับผู้มีความสนใจในภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี และภาษารัสเซีย เพิ่มเติมจากภาษาอังกฤษ โดยเจ้าของภาษา นอกจากมีการจัดจ้างคณาจารย์จากต่างประเทศแล้ว ด้วยคุณภาพของอาจารย์ในโรงเรียนนั้น ทำให้มีคณาจารย์ในโรงเรียนกว่า 40 ท่าน ได้รับการคัดเลือกจากรัฐบาล เพื่อไปแลกเปลี่ยนทำการสอนที่ต่างประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย รัสเซีย และญี่ปุ่น นับจากปี ค.ศ. 2005 มีนักเรียนระดับมัธยมต้นกว่า 55 คน ได้รับคัดเลือกจากรัฐบาลสิงคโปร์ เข้ารับการศึกษาต่อในระดับมัธยมปลาย ณ ประเทศสิงคโปร์ และยังมีนักเรียนระดับมัธยมปลายกว่า 60 คน เข้ารับการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ อาทิเช่น สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลี ฮังการี เพื่อให้โรงเรียนมีความเป็นนานาชาติมากขึ้น จึงได้มีการประสานงานจัดตั้งโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียน เพื่อภาษาและวัฒนธรรม ร่วมกับโครงการ AFS มีนักเรียนกว่า 60 คน จากนานาประเทศเข้ารับการศึกษาในโรงเรียน โดยมีนักเรียนจากทั้งสหรัฐอเมริกา ประเทศไทย อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมัน และฮังการี เป็นต้น ปี ค.ศ. 2015 มีนักเรียน 8 คนจากประเทศไทย เดินทางมาแลกเปลี่ยนเป็นเวลา 1 ปี ทั้งหมดผ่านข้อสอบระดับทักษะทางภาษา ภาษาจีน HSK ระดับ 5 ปัจจุบันมีนักเรียน 3 คนเข้าศึกษาต่อในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 4 คนศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีคศ 2016 มีนักเรียนแลกเปลี่ยน AFS จากประเทศไทย 8 คน และจากประเทศอิตาลี 4 คน หนึ่งในนักเรียนไทยได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวน เข้ารับการศึกษาในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์หนานจิง ประเทศจีน และหนึ่งในนักเรียนอิตาลีเข้ารับการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย
大家好，我叫小光，
ในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์
我2007年在九江。
มหาวิทยาลัยชินหวา ปีคศ 2017 มีนักเรียนแลกเปลี่ยน AFS จากประเทศไทย 8 คน และจากประเทศอิตาลี 8 คน ทั้งหมดสอบผ่าน HSK ระดับ 4 11 คนสอบผ่าน HSK ระดับ 5 และอีก 1 คนสอบผ่าน HSK ระดับ 6 ปีคศ 2018 มีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากถึง 4 ประเทศด้วยกัน จากประเทศไทย 7 คน จากประเทศอิตาลี 6 คน จากฝรั่งเศสอีก 3 คน และจากประเทศฮังการี 1 คน
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนแลกเปลี่ยนโรงเรียนจิ๋วเจียง外国语学校ปี 2018 ค่ะ
ปัจจุบันมีแผนที่จะแลกเปลี่ยนร่วมมือและสร้างความสัมพันธไมตรีอันดีทางการศึกษากับประเทศ
九江外国语学校欢迎您，欢迎大家来中国，来九江外国语学校。
โรงเรียนภาษาต่างประเทศ จิ่วเจียงว่ายกัวอยู่เฉวยเชี่ยว ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ